แมวเหมียวเล่าเรื่องไทยตอนกำเนิดหนุมาน ตัวละครเอกอีกตัวในเรื่องรามเกียรติ์ที่เป็นทหารเอกพระรามมีฝีมือเก่งกาจและมีเรื่องราวสนุกสนานมากมายคือใครพวกเธอรู้ไหม
หนุมาน
แหมตอบเสียงดังเชียวนะก้าวแต้ม
ก็ฉันชอบหนุมานนี่นา รบเก่งแล้วก็หาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ด้วยแถมฉลาดมีลูกเล่นเยอะ
แฟนตัวจริงของหนุมานเลยนะนี่ถ้าอย่างนั้นเธอรู้หรือเปล่าว่าหนุมานมีกำเนิดยังไง
ฉันรู้แต่ว่าหนุมานเป็นลูกพระพายมากกว่านี้ไม่แน่ใจ
งั้นฉันจะเล่าให้ฟังหนุมานเป็นพญาวานรที่เป็นทหารเอกของพระรามมีผิวกายสีขาวมีกุณฑลหรือตุ้มหูขนเพชรเขี้ยวแก้วหาวเป็นดาวเป็นเดือนหนุมานเป็นลูกของนางสวาหะกับพระพายซึ่งเป็นเทพแห่งลมหนุมานจึงมีชื่อว่าวายุบุตรด้วยหนุมานแปลว่าผู้มีคางหมายถึงหนุมานมีคางใหญ่และเด่น
ลิงค้างใหญ่แต่แมวอย่างเราค้างเล็กเนาะ
พระอิศวรเล็งเห็นว่านางสวาหะควรมีลูกที่จะได้เป็นทหารเอกของพระรามจึงให้พระพายเอากำลังและอาวุธของพระองค์ไปซัดเข้าปากนางสวาหะเพื่อให้เกิดลูกผู้เก่งกล้าอาวุธทั้งสามอย่างคือจักรแก้วกลายเป็นหัวตรีเพชรกลายเป็นร่างกายและมือเท้าคทาเพชรให้กลายเป็นสันหลังถึงหางเมื่อจะทำลายล้างศัตรูให้ชักเอาตรีเพชรที่อกออกมาให้พระพายเป็นบิดาและเป็นผู้รักษากุมารนั้น
ให้พระพายรักษายังไงเหรอ
ถ้าหนุมานได้รับบาดเจ็บเพียงแค่ลมพัดมาต้องกายก็จะหายดีไงล่ะ
วันนี้ก้าวแต้มเก่งแฮะ
<laughs> ถ้าเป็นเรื่องที่สนใจก้าวแต้มก็รู้เรื่องนะเช่นเรื่องอาหารแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่น
ก็ไม่รู้อะไรเลย
สีสวัสดเล่าต่อสิกำลังสนุกเลย
หนุมานมีกำเนิดที่พิเศษกว่าลิงอื่นๆ คือกระโดดออกจากปากของมารดาในวันอังคารเดือน3ปีขานมีขนาดเท่ากับผู้มีอายุได้16ปีนางสวาหะได้บอกหนุมานไว้ว่าผู้ใดเห็นกุณฑลขนเพชรและเขี้ยวแก้วในกายของหนุมานผู้นั้นคือพระนารายณ์ที่อวตารมาขอให้หนุมานสวามิภักดิ์ผู้นั้นด้วยความซุกซนหนุมานได้ไปทำลายต้นไม้ในสวนของพระอุมาและถูกสาปให้กำลังกายลดลงครึ่งหนึ่งต่อเมื่อหนุมานได้พบพระรามแล้วพระรามลูบหลังตลอดจนถึงหางจึงจะพ้นคำสาป
หนุมานนี่ซนจริงๆเลยนะ
เป็นลิงก็ต้องสนสิ
หนุมานยังมีวีรกรรมอีกเยอะเลยล่ะ
ศรีสวัสดิ์จะเล่าให้ฟังอีกใช่ไหมะ
จ้าแต่
ก็ต้องคอยติดตามใช่ไหม
วันนี้ก้าวแต้มเก่งจริงๆด้วย
เหมียว เหมียว